ไม่ทันใจวัยรุ่นอยากจะบอกว่าของพ่อเนี่ยเครื่องช้ามากโบก็เลยทำ
มาแกล้งประดา
มันซื้อยากันขายเนาะ
บังอาจจะมาแกล้งเรา
บ้านกู
หน้าบ้านเราเละหมดเลย
บ้านกูเรียนเนี่ย
ได้ต้องเจอนี่
กินเบิดมันมาเบียมตายไปเลย
น้ำอัดลม
ป้าป๋าหนูกินอยู่นะป้าป๋า
เราจะให้คนเก่งของเรากินกัน
วัตถุดิบมีฟักทอง ข้าว ก็จะเหนียวเหนียวหน่อย
ใส่เข้าไปเอาเยอะๆเลย อืม
แล้วก็มัคคารีกินลงไปเลย
ฟ้า
ก็ได้กินก้อยตับ
โอเค เราไปเสิร์ฟให้คุณหญิงเราดีกว่านะ
ลูกพี่ได้กินก้อยตับเมื่อล่ะ
ข่อยลองเฮ็ดซื่อๆข่อยเลยเฮ็ดหลาย
อ้าวปาดา น้ำก่อน
เฮ็ดหลายโพด
เอามันเป็นอันนี้แหม
กดอยู่เลยนะ ปล่อยวาง
ดึงขึ้น
เออมันเป็น
มันบูดเด้บัดทีนี้
ก็บ่เป็นหยังมาลองเฮ็ดกันนะ
เราหายโกรธแล้ว
ลูกพี่ได้
แค่
ที่จริง
กินก้อยตับ
รู้นะว่าใครทำ
โอ้ มันกินอยู่ซั่นนั่นน่ะ
มันก็แซ่บตัวใส่บักอือเนาะ
กินอยู่ไหม
ลูกกินอยู่นะพ่อ
บักอือมันหวานคือหยังนี่เนาะน้องเตือนเนาะ
มันก็ละเอียดดีอยู่
มื้อเช้านี่สิเป็นตัวซ้ำกันนั่นน่ะว่าอยู่ขอใส่กัน
แต่มันกินสองคาบโลดบัดที่นี่
อืม
บังอาจจะมาแกล้งเรา
จังบ่ยากมันใหญ่แล้ว
หน้าบ้านเราเละหมด
ปลาตัวนั้นผู้ใดเอาไปวางโขลกไว้หม้องปอวางโขลกไว้นอนครึ่งงึงอยู่
เนาะ
แซ่บปะลูก
น้ำละ
เอาอันกระเบี้ยงตัวตีนเต็งไว้หั่นเจ้าของนั่งเฮ็ดเบ็ดว่าบ่เห็นนี่ล่ะปะนะคือแม่นมันนั่นน่ะโจมออกปอแต่ว่ามันปอมันรับเลี้ยงอย่างเสีย
แซ่บแซ่บพ่อหนูกินเก่งมาก แต่เหนียวเหนียวอยู่มามามา
เจ็บบ่ผิด เจ็บเจ็บเจ็บ
วันนี้หนูกินนะคะข้าว ฟักทอง มัคคารี
หากระบอกหอค่ะเปลี่ยนเสียเถอะ
โอ้สวบสวบใช่ปะ
บ่หอค้างก็เปลี่ยนสูตรก็ได้เดะล่ะเนาะยายอ่อน.
สวบสวบใช่ปะ